วุ้นเส้น เคลื่อนไหวกลางไอจีหลังเพื่อนรักแก๊งนางฟ้า เจนี่ เผยภาพล่าสุด ต้องบอกว่าล่าสุด วุ้นเส้นวิริฒิพาภา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีหลัง เจนี่อันภาชนะป้อมเพชร เผยภาพล่าสุด เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับเจนี่อันภาชนะป้อมเพชร เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยสังกัด สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และล่าสุดชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นหลังทนไม่ไหวเห็นหุ่นนางเอกดัง เจนี่อันภาชนะป้อมเพชร ซุปผอมเหมือนคนป่วยโดยงานนี้ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในภาพล่าสุดว่าผอมไปหน่อยกินข้าวบ้างไหมเนี่ยสวยแต่เหมือนคนป่วยเฮเลือแห้งมากค่าแล้วแต่คนชอบเนี่ยสุขภาพดีในแบบ ของปัจเจกอ้วนๆกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับผอมไปอีกทั้งงานนี้วุ้นเส้นวิริฒิพาภา เพื่อนรักแก๊งนางฟ้านั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีหลัง เจนี่อันภาชนะป้อมเพชรเผยภาพล่าสุดโดยสาววุ้นเส้น ก็ได้แสดงความคิดเห็นเป็นติดโมจิรูปหัวใจอีกด้วย